มนุษย์เราย้ายไปอยู่บนดาวอังคารได้จริงๆหรือ การย้ายไปอยู่ดาวอังคารเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติยังมีอุปสรรคใหญ่อีกมาก อุปสรรคใหญ่ที่ต้องแก้คือ ชั้นบรรยากาศที่บางกว่าโลกประมาณ 100 เท่า ส่วนใหญ่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ 95% นอกจากนี้ชั้นบรรยากาศยังไม่สามารถปกป้องพื้นผิวจากรังสีที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์และรังสีคอสมิกได้ และอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ -62 องศาเซลเซียส ซึ่งเพิ่มความยากต่อการอยู่อาศัยของมนุษย์ ซึ่งดาวอังคารเองไม่มีชั้นบรรยากาศที่หนาพอจะกักเก็บความร้อนเหมือนโลกได้ ทำให้ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีในการควบคุมอุณหภูมิตลอดเวลา และการปลูกพืชก็เป็นเรื่องยาก เนื่องจากดินบนดาวอังคารมีสารพิษที่เรียกว่าเพอร์คลอเรต ซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์และพืชบนโลก นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรทั่วโลกกำลังทำงานเพื่อหาวิธีเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ โดยอาจต้องสร้างที่พักที่อยู่ใต้ดิน หรือมีหลังคาหนาๆเพื่อป้องกันรังสีที่เป็นอันตราย และอุณหภูมิที่หนาวจัด และยังต้องสร้างเครื่องผลิตออกซิเจน จากการแยกคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร พร้อมสร้างระบบการเกษตรแบบปิด เพื่อปลูกพืชโดยไม่ต้องพึ่งพาดินที่มีสารพิษบนดาวอังคาร และสกัดน้ำจากน้ำแข็งที่อยู่ตามขั้วโลกของดาวอังคาร ท้ายที่สุดแล้ว การพยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่บนดาวอังคารนั้น ซับซ้อนและใช้เวลานานมาก เมื่อเทียบกับการดูแลรักษาโลกใบเดิมของเรา